สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องไปสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะตอนนี้บ่าวไก่อยู่ถนน แห่งหนึ่งหรือถนนหมายเลขหนึ่ง ของประเทศไทยหรือถนนพหลโยธินนั่นเองพี่น้องครับ นี่ครับบ่าวไก่อยากมาให้เบิ่งถนนเส้นนี้โอ้โห พี่น้องสุดยอดอลังการงานสร้างนี้พี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งได้มาเห็นได้มาชมนำบ่าวไก่ครับว่าถนนประเทศไทยเบิ่งยามใดก็บ่มีวันเบื่อเบิ่งยามใดก็บ่มีวัน สิ้นสุดพี่น้องเอ้ยไปไปไปเบิ่งน้ำมาไก่ฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่โอ้โหพี่น้องครับถนนเส้นนี้คือว่า อ่าวิ่งมาจากภาคอีสานนะครับเด้อวิ่งมาจากภาคอีสานสู่มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครแยกออกไปนั่นจะเป็นอ่าโพอ่าบางปะอินเนาะครับเนาะแยกไปสู่บางปะอินอ่าทางกาญจนาภิเษกเพิ่นว่าโอ้โห
หมายเลขเก้า
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไปไปไปมาเบิ่งฟังนี่ฟังนี่ไปดิฟังนี่โอ้โหพี่น้อง อันนี้จะมุ่งหน้าเข้าไปสู่ อ่า กรุงเทพมหานคร อ่ารังสิตแล้วก็ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วครับเนาะถนนเส้นนี้มีความยาวจนหอดภาคเหนือของประเทศไทยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับจักเกือบเป็นพันพันกิโลเมตรนะครับบ่าวไก่กับโอ้โหขอมูลนะครับเนาะบ่าวไก่สิเดาไปนะครับอ่าขอโทษขออภัยนะครับถ้าเว้าผิดเว้าถูกไปประการใดครับ โอ้โหพี่น้องครับนี่ครับมุ่งหน้ากับกรุงเทพมหานครนะครับถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกบางปะอินอยุธยากรุงเทพมหานครครับเอาเอามาเส้นนี้เส้นนี้บ้านนี้พี่น้องครับโอ้โห เอาเส้นนี้ครับ เส้นนี้สิมุ่งหน้าออกสู่ อยุธยาก็ว่าได้ อ่า ลพบุรีเนาะ
มุ่งหน้ามาจากกรุงเทพ
เอาฟังนี่พี่น้องฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่สิมุ่งหน้าออกจากกรุงเทพเนาะครับเนาะมุ่งหน้ามาจากกรุงเทพสิมุ่งออกไปครับ อ่าภาคเหนือครับภาคเหนือของประเทศไทยแล้วก็ ถ้าจะไปภาคอีสานก็ต้องไปเชื่อมต่อครับถนนหมายเลขสองครับไปจนสุดภาคอีสานจนหอดฝั่งลาวเฮาบ่นะครับโอ้โห สุดยอดบ่ครับสุดยอดบ่ครับถนนประเทศไทยเบิ่งยามใดก็บ่มีเบื่อครับพี่น้องครับถนนของเพิ่นต้องยอมรับครับว่ามีหลายเส้นทางมีหลายเลนพี่น้องครับเบิ่งบ่ไกลสินับให้เบิ่งนะครับเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเลนพี่น้องครับสิบเอ็ดเลนนะครับต่ออีกสองเลนที่แยกออกไปครับรับรองว่าถนนของประเทศไทยทุกเส้นทุกสายสามารถเชื่อมต่อกันได้ครับจากเหนือถึงอีสานได้ครับถนนเส้นนี้ครับพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับโอ้โหฟังนี่ครับฟังนี่ฟังนี่จะเป็นอ่า หรือว่าทางถนนลอยฟ้าหรือว่า เอ็ม หก เป็นบ่ครับ เอ็ม หก ต่อ โอ้ ฟังนี่สิติดครับอ่ามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงฆ์ครับราชวิทยาลัยเนาะครับเนาะฟังนี่เนาะครับเนาะ โอ้โห เบิ่งครับเบิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคนสามารถเฮ็ดเชื่อมต่อกันได้เบิดทุกเส้นทุกสายครับถนนเส้นนี้ถือว่ายังบ่ทันได้เปิดใช้บริการนะครับนี่นี่ยังบ่ทันได้เปิดใช้บริการเทื่อแต่ว่าเพิ่นสร้างแล้วเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้เปิดใช้บริการอาจจะเปิดช่วงเทศกาลเนาะครับเนาะอาจจะเปิดช่วงเทศกาลโอ้โหพี่น้องเอ้ยอิ่มหูอิ่มตาก็บ่ไกลบ่ครับบ่ไกลนี่สะออนหลายสะออนแห้งปลื้มแห้งครับปลื้มถนนประเทศไทยนี่หลายหลายเอาต่อเด้อพี่น้องเด้อต่อเด้อครับมาฟังมีอีกเทื่อนึงครับเส้นนี้เพิ่นสิมุ่งหน้าออกจากกรุงเทพเนาะครับเนาะเพื่อไปสู่จังหวัดสระบุรีนี่คือถนนหมายเลขหนึ่งเด้อครับเด้อถนนหมายเลขหนึ่งโอ้โหวิ่งจนจนฮอดภาคเหนือของอีสานนะครับเด้อไปจนฮอดอ่า จังหวัดหยังเนาะของอีสานครับบ่ไกลก็จำบ่ได้นะครับเนาะบ่ไกลเพราะว่าบ่ไกลบ่มีข้อมูลหยังเลยครับบ่ฮู้ข้อมูลหยังเลยครับเห็นถนนอันนี้ สวยงาม ระทึกเนาะครับเนาะและน่าสนใจ รถที่ว่าหลายหลายหลากหลายครับนี่ครับถ้าจะไปภาคอีสาน เราต้องไปเชื่อมต่ออีกถนนหมายเลขสองเด้อครับเด้อครับนี่คือถนนหมายเลขหนึ่งหรือถนนบางปะอ่าถนน พหลโยธินนั่นเองพี่น้องครับนี่ครับเบิ่งการรถ โอ้โห สุดยอดระบาดสุดยอดอลังการนี่ครับรถที่ว่าหนาแน่นครับเอามาฟังนี่ฟังนี่อีกเทื่อหนึ่งเด้อครับเบิกทีหนึ่งอ่าถนนเส้นนี้ ฟังนี่ฟังนี่จะเป็นอ่า สิมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครเด้อเพิ่นเดินทางมาจากภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือนั่นเองครับพี่น้องครับภาคอีสานและภาคเหนือนะครับเนาะสิมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครถือว่าในเวลาตอนนี้ในเวลาบ่ายสามกว่าๆครับ แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องครับแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่าวไก่ก็อดเอาเนาะครับอดเอาเพื่ออยากให้ อ่าพี่ๆอ่า เอฟ ซี ทั้งหลายได้เห็นถนนประเทศไทยและ อ่า เอฟ ซี ฝั่งลาวบ่าวไก่ได้เห็นถนนประเทศไทยว่ามีหลายแยกมีหลายตอนสามารถเชื่อมต่อกันได้ทุกเส้นทางเด้อครับพี่น้องครับพูดแน่เบิ่งไกลๆอีกครับยังมีถนนลอยฟ้าอีกเด้อครับพูดโอ้โห นี่ครับอ่าเพิ่นสิแยกออกไปทางบางปะอินพุ่นอีกอ่ากาญจนาภิเษกอีกครับพุ่นน่ะเพิ่นแยกออกไปอีกสองเลนนะครับเนาะนี่ครับมาเบิ่งฝั่งนี้อีกเทื่อหนึงพี่น้องครับ นี่ฝั่งนี้สามารถเชื่อมต่อกันได้ครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดอลังการงานสร้างนี้ครับนี่ครับเพิ่นสิมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครเด้อถนน อ่าที่ไปสิ้นสุดอยู่ที่ อ่า อนุอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเด้อครับผ่านอ่า หลายเส้นทางหลาย เส้นทางหลายอย่างหลายซอกหลายมุมสามารถเชื่อมต่อกันได้ทุกๆเส้นทางเลยครับ พูดเบิ่งเบิ่งน้ำบ่ไกลครับโอ้โห พี่น้องบ่น่าเชื่อกะต้องเชื่อครับนี่คือถนนประเทศไทยอีหลีเด้อครับพี่น้องครับโอ้โห มาเบิ่งฝั่งนี้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะถือว่ารถในเวลานี้ถือว่าหนาแน่นนะครับรถถือว่าล้าแน่นเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครเพราะว่าเมื่อวานนี่เป็นวันหยุดเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิกลับบ้านกลับช่องครับมื้ออื่นเป็นวันทำงานมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานรถก็สิหลั่งไหลเข้ากรุงเทพเริ่มหนาแน่นเนาะครับเนาะ โอ้ พี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องครับโอ้โห สุดๆสุดๆนะครับบอกได้เลยว่าถนนของประเทศไทยนี่ครับ เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อนะครับเบิ่งยามใดก็บ่อิ่มบ่าวไก่เห็นยามใดก็อยากถ่ายยามนั้นพี่น้องเอ้ยว่าบ่แม่นว่าบ่ไก่เว้าเป็นนะครับเด้อว่าถนนประเทศไทยนี่สุดยอดอลังการเพียงใดครับบางหม่องบางจุดบางทีเพิ่นก็ มีการ อ่าปูคอนกรีตนะครับนี่ฝั่งนี้เนี่ยสิเป็นปูย่างบักต้อยนะครับแต่ว่าฝั่งนั้นน่ะสิเป็นอ่าปูคอนกรีตอย่างดีครับ เอาเอาเอาบ่าวไก่ก็ว่าเสียอ่ารับส้มกับว่าว่าน้ำบ่าวไก่นี่อิ่มหูอิ่มตาอิ่มใจแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบ่าวไก่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เด้อครับก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เด้อครับเด้อ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวไก่ครับสนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาสำนี้ครับ บ่าวไก่สีลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับสบายดีครับสวัสดีบ๊ายบาย